มันตัวมันเก่งกว่าทีม
อ่าพี่อาร์ม
ปรา ไม่ใช่
พยายามแครี่
ผมซูมไม่แม่นเหรอต้องให้พี่อาร์ม
ถ้าถ้าถ้ามันไม่กด อ่ามันกดอีลิทมา
ผมเหี้ยกูจะเล่นไฮยา
เฮ้ย
โอเมน
แครี่ตัวเดียวที่ผมเล่นได้ตอนนี้คือท็อป
คลิปโอเมนชน
ตัวอะไรดีวะ
ฟอเรน
เออปัญญาอ่อนเนี่ยเอลสู
ใช่เหรอวะ
ล็อกล็อกแล้วหนีล็อกแล้วหนี
มาไหม
อืม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
นาคอส
หรือวันเดอร์
วันเดอร์ไปเลย
วันเดอร์นาคอส
อ้อยอ่ะที่จริงตอนเนี้ยเล่นได้
หรือไม่นอน
ตัดไฮยาไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
โอ้
หยิบไปเถอะ
ไม่ข้ามมันดิ
เอ้ยบอย ปล่อย
ถ้าเลือด
ไม่น่ามี
มาน้อง
กูเยอะกว่า
ตีแล้วบอย
พี่มาวะ
นี้สักหน่อยนะมึง
มีตีนะ ก็ไปจะไปไม่ทันหรอ
ปล่อยมาน้อง
โอ้โหมึงใส่กูหมดทุก skill แล้วมั้งไอ้เหี้ย
อืม
บนทันหรอวะกูรับไปเว็บนี้เว็บนี้แล้วกันไม่ค่อยมาเว็บใหม่
กลับมาไม่ได้
ไม่แตกก็โอเคแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปั๊บกลับได้เพราะเมื่อกี้อิลูเมียเพิ่งใส่กูไปสัตว์
ไอ้เหี้ยดอกดอกผมแม่งอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยู่ข้างใน
เรียบร้อยเฮียเทน
แล้วมันดูยังไงว่ากูมีคนดูกี่คนวะกูไม่เห็นจะมีขึ้นเลยหรือ
ว้า หลบไม่ทัน
เฮ้ยหลบฐาน
ว่ากูไม่มีคนดูตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออนี่ไง ผู้ชมแดด หนึ่ง
ใคร
หนึ่งนี่คือกูกูดูตัวเองอยู่
หนึ่งนี่คือมึงมึงดูตัวเอง เฮ้ย
แต่กูดูใน dashboard นะเว้ยกูไม่ได้เอา
เฮียอะไรของเทน
bot ดูไอ้เหี้ยนี่ปิด map แม่งเลย กันเหนียวไว้ก่อนเออมันรู้ว่าเราเจอเราอยู่
ปิดทำไม
ไปเจอคนคนดักไง
สอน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 
ไปกันเราไม่กัน
ไม่ทัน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 ปล่อยปล่อยปล่อย
เวลาเจ็ดแล้ววะ
โอ้ย
ไว้ลงไม่ทัน
ปึ้มยอมให้มันเอาตัวเล็กมันไปได้ยังไง
ตอนแรกเห็นเห็นซ้อนอยู่ก็เลยเรียกไป
กีล่า สวยน้องกูเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
ยังไงมันก็ต้องไปรับ
เต็มจอ
เดียว
ไปก่อนแล้ว
ตายไอ้บอย
นี่ยังเอาอยู่
อืม
มาการโลก
นี่ไงโล่ไง
ยืนหลังได้โล่ไอ้
กูถือว่าถือว่าแทนนะ
โล่วันเดอร์
เมื่อกี้ถือว่ากูกูกูต้องแทนให้นะ
หรือสองตีอะ
เดียว
เก็บให้เก็บเยอะแยะเลยกูน่าจะรวย
นี่ถอยไป
ว้าวอีลิน
เฮ้ยปื้ม
อิลูเมียฟิก
รอกูรอเข้าอยู่
ดอก
การเล่นสูงขนาดนี้เลยเหรอวะแสดงว่า
วันติ๊ก
อืม
มีป่าซ้อนนั่นไงไอ้เหี้ยไม่ทันคาดคำป่วย
มานาหมด
เนี่ยมันขังกูไอ้เหี้ย โดนมันขัง
ตีเองนะแทงแทงป้อมให้ขนาดนั้นละตีเองนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดินไปไหนวะคีป
ก็โดนขัง
นี่เราใส่ รอดยากเฮ้ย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 
อย่างนี้รอดยากอย่างนี้รอดยาก
เฮ้ยตัว
หลำไปก่อน
เฮ้ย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 
เออ
โอ้กลับ
นี่ไง ลำแป๊บเดียวลำแป๊บเดียวสูดสูด
ตาย
มานาหนูหมดแล้ว
กูไปกลางทันปะเนี่ยกลางทันปะจะได้ไปล่าง
น่าจะทันอยู่
ทันทัน
ทันทันทัน
วางกีฬาดัก ไม่กัน
เออ
น่าจะเล่น
ล่างเลยบอยล่างเลย
เล่นล่าง
ต้องตีป่ะตายบอยกลางหน่อย
มีมีตัวไกลมีตัวไกลมีตัวลึกมีตัวลึก
ปื้มปื้มอันตีอีกรอบปื้มอันตีอีกรอบปื้มอันตีอีกรอบปื้ม
พี่เอาพี่บอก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 
กูอะไร
เอาเป็นพวกนี้เอาเป็นพวกนี้
โหโหดจริงๆไฮยาเตะตัวนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย skill หนึ่งตายสามตัวเลยเหี้ย
ธรรมดาน้อง ไม่สนครับไม่สนครับตีคลิปครับคลิปเลนคลิปเลนทำให้กูรวย
อ้ำ คุยอะไรเนี่ย
อ่ะก็ได้เลย
ได้เลย
อืมบอลเลย
ดีแม่ง
สองคน
เรียนติด
ล้ำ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 
เออเราโดนไปดักละ ไม่ตีหรอ อยู่หลังดักอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแย่งนี่กูจะโดนคีร่าดัก
อันตีได้
อืม
อันตีได้สองรอบนะปื้ม
เหยียบไหมเนี่ย
อืม
คีร่าเข้าหลังโอเมนตัดกลาง
โอ้ย
โอ้โหปื้มปื้ม
โอ้ ยไม่ได้เดือด
โอ้มันมันถ่ายไกลพี่
ปื้ม
มันถ่ายนู่นเลยอ่ะ
ไปครับ
เราว่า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 
ได้ได้เล่นได้เล่นได้อำลำอำลำเสิ
เออ มัน พี่ว่าพี่
ไม่มีล้ำไม่มีล้ำล้ำมังกรไปเมื่อกี้
งเสิงเสิง เสิงเสิงเสิงหน่อยเสิงหน่อย
รถไฟคันนี้มันถ่ายไกลอ่ะพี่พี่ว่ารถไฟคันนี้
บอยลำก็ได้บอยลำ
บอลบอลบอล
ไม่มีไม่มีไม่มี
ป้อมก็ได้
อยู่ข้างหลังครับตีป้อมครับ
เฮ้ยก่อนก่อนตายล้ำก่อนล้ำล้ำล้ำอ้าว
เย้หนูแท็กป้อมจะตายแล้วใครไม่ตีป้อมอ่ะ
ตีอยู่ตีอยู่ไอ้บอยไม่ตีก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
จาม โอ้โห
มึงยังไม่ตีป้อมยืนเต้นอยู่กูเห็นนี่เฮีย
ไอ้ไอ้บอลมันแป๊บเอาไม่เข้า
ก็เรียนไม่ได้ผมเป็นพอเรียน ตีป้อมไหมครับ
อ่ากดปุ่มตีป้อมมันก็ตีได้หมดแหละไอ้แค่คลิปเข้าอ่ะ
ตีป้อมไม่แรง
เอาแหละกูจะแบนไอ้เฮียอีลินทิ้งแหละ
ก็ไม่เท่าไหร่นะเออกูกดยับยีลิน
ผมเอง
มันมันไม่เท่าไหร่หรอกกูรำคาญ
เนี่ยกูได้ triple เพราะมันเลยนะเว้ยมันไม่มี skill ขัดกูไอ้
อืม
ความจริงพี่ได้สามารถได้เป็นได้อยู่
ได้เพราะมันเลยได้เพราะผม พี่ปา
ไม่ได้เพราะกู
พี่ปาหนึ่งเนี่ยตายสามตัว
อ้าวก็กูเก่งไง
เดี๋ยว
ไม่เก่งทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
ความจริงพี่สามารถได้นะ ความจริงพี่ได้ความจริงแล้วพี่แต่ว่าผมล้านไปโทษทีพี่
ขนาดกูเก็บ triple กูยังเกือบอันดับห้าไอ้กูต้องซุยขนาดไหนมึงดูดิ
โทษทีครับ
อ่ะเราก็ย่าไว้
ได้ยะได้ยะอ้าว
อ้าว
อ่ะแต่อายะเอ้าใครเป็นอายะเอ้าไอเด็กขี้อ่ะ
ตีลงเอสอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่พี่วัด ก็พี่วัดจะเล่นตอนเรียนไงก็เลยแบนระยะ
อืมตอนแหลชิบหายไอ้เหี้ย
นี่
ก็บอกอยู่ผมล็อกไอ้นะไว้
ตอนแรกตกใจนิดนึงมีตกใจมีเสียว
เอออย่าสั่นอย่าอย่าสั่นคลอนครับมันคือแผน
แม่ แม่กดยุยมาดักเอลสูดด้วย เจ๋งว่ะ
เออก็ใช้เตะดักไฟเตอร์เนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วใคร
แวนมากับใครอ่ะ
ดักมันที่ตัวเลยนี่หว่า
มันทะลึ่งแบนแวนวะไอ้เหี้ยมึงบ้าไหมเนี่ย
มันนะดิ
ตาม
นี่ไงมึงเจอกระต่ายกู
รีเหมือวะยาม ไหววะเยี่ย
เนี่ยดู ว้า
ตายแล้ว
เนี่ยอุตส่าห์เติม skin มา เอาโอ้ยคุยท็อป
หุยไฟมา
แม่งเอ้ย
ไม่ไหว
อืม
เฮ้ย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 
ไหวคู่ไฟทั้งหมด
เอาเอา
เนี่ยมามาครับกูลองแล้วไอ้เหี้ย
อยู่อ่ะ
กูเล่น Black Myth Wukong ได้แต่กูเล่น Minecraft แหลกอะ ไอ้เหี้ย มึงว่ามันเป็นไปได้เปล่าวะ
ไม่พี่อาร์มพี่ไปครับแหลก
มึงว่าคอมกูมากวนตีนวะไอ้เหี้ย
ร้องไห้พี่ พี่พี่อาร์มพี่ต้องเดินรถพวกผมไงผมเล่น Power ผมเล่นอ่าเกมใหญ่ๆอย่างอ่าไททันฟอร์สองโอเวอร์วอต อ่าวาโลแอลลื่น ผมแค่เล่นโรบอกอะไอ้เหี้ยผมแหลก
ไอ้เหี้ยกูเล่น Minecraft แรกแต่กูเล่นวูคองลื่นมึงบ้าเปล่าเกมไม่ใช่เกมไอ้เหี้ยคอมกูเนี่ย
เออ
กูเล่นอันเทิร์นแหลก
พี่แหลกไหมครับ <laughs> อะไรนะพี่ขอผมพี่
<laughs>
<chuckles> โน้ตบุ๊กหนูเล่นทุกอย่างลื่นหมดแต่พอทำงานปุ๊บโปรแกรมเด้ง
กูเล่นอันเทิร์นแหลก
เล่นรันเทิร์นแรกอะ
นะ
เนี่ยเกมอะไร
มึงลองมึงลองเข้าไอแปดดู
แย่เลย
ถ้ามันแปดแหลกก็ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่
ทำไมแปดแหลกก็เออ
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
เก็บเงินซื้อใหม่ดีกว่าตีมังกรดีกว่าไหม
พี่
เดินอะไรของมึงเนี่ย
อร่อยกว่านะ บอยบอยมาซ้อนหน่อยบอย หรือว่าอะไร
อุ้ยโอเมน
เออเฮ้ยโอเมนโอเมนโอเมนโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก
ไม่ทันแล้ว
ตันได้ตันได้ตันได้
โอไฟโอไฟโอไฟ
โอ้ แม่งลำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้คนได้คนได้คน
ได้หมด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 
นะตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อุ้ยเอ้าฟิกว่าว
ไอ
ได้
เสียงก่อนปะเสียเออเสียไม่เป็นไร
เสีย มาเลยบอยเอาคืนละ
นี่ไงน้องกูทำหน้าที่แล้ว
เราคุ้มกว่าเราคุ้มกว่าเราคุ้มกว่า
อ่ะบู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 ปึ๊บบู
หมูต่อได้ปะ
บูนาคอสบูนาคอส
ผมโลผมโลพี่ผมโลผมโลผมโล ผมโล
โอ้โหกลับเถอะไอ้อาร์มนาคอสเกิดกลับกลับกลับ อุ้ย
อ่ะมีอะไร
อุ้ย
ไอ้เหี้ยฮายากับมึงมาเล่นส่งวะกูออกไปไม่ได้นะเนี่ยออกไปกู
อาร์มระวัง
อะไรวะ
โดนเลยอะฟิกก็ไม่มี
งง
กำลังไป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 
อ๋อ อาร์มกูกูเฮ้ยมันสูงมันสูงอาร์มมึงรอดดิรอดดิ
ฮายาสุฮายาสุฮายา
รอแล้วรอแล้วรอแล้วฮายาลำแล้ว
สวยสวยสวยได้หายาได้หายา
ใช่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 
เฮ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อนโทษโทษโทษ
ไหนอะ บอกแล้วกูออกไปไม่ได้ออกไปกูโดนปิด
ไม่ได้ไม่ได้ โทษทีโทษทีไม่ได้
อีกแล้วครับ
ไอ้เหี้ยห้า
เอ้
ห้าตัว
ตัวห้า
ยพยายาม
เฮ้ย
ห้าตัว
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
โอเมนก็มา
โดนล็อกเดียว
ทำไม่ได้น้อง
มึงเล่นไปเลยไอ้เหี้ยไปดันกลางแล้ว
จอยบอย
นี่ไงต้องเอ้ยอย่าทักอย่าทักอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียก
ตามตามตาม
เฮ้ยเรียก อย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียกเงียบไปก่อนไอ้บอยหลับแล้วเงียบไว้
อย่าทัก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 ลำอยู่อย่าทัก
บอยหลับแล้วเงียบไปก่อน อึ๊บอึ๊บไว้ก่อน หัวอะไรอะฮายา
ฮาเวียติ
ฮายาเคสมันไม่ไหวดอเรีย สลิมหรอก
นาคอสน่าจะมานะกันบน
นี่เอามึงก่อนนี่แหละสัตว์
นะ
นี่เอาไปก่อนหนึ่งเจ็บ นี่รีให้ด้วยที่
นี่กดติตีต่อ
โดนติ นี่กูรีให้ด้วย
เฮ้ยมึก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 อืม
เออสัตว์ไม่โดนสักคนในโง่
โอเมน
ถ้าเมื่อกี้เรามีแดงเรามันตายแล้วบอย
ป่าไม่เปิดกูเปิดเอง
เดี๋ยวไม่มีว่ะ เอาเลยผมเปิดดัก
เยี่ยมดูไฮยาเล่นดิโคตรน่าโดนอะ
ลึกไปไหมกูแกล้งวิ่งลงแล้ว
มีมึก มีมึกมีมึก มีมึกมีมึก อยู่เชื่อไหมเอาไม่มี
มี
อ้าวได้สองบัฟแบบนี้
ยังไงฮายายังไง
อามได้สองบัฟแบบนี้
เอา
กูลงมาเอาฮายาอยู่
ขึ้นมาคนหนึ่งดิ
ขึ้นไป
เอ้ยนาคอสนาคอสเอานาคอสก่อน
ยี่สิบวินะยี่สิบวิติยี่สิบวิติ ยอดนี้ผมหน่อยเลยนี้ผมหน่อย
ได้ได้ได้น้อง
นี่กูโดดมาใส่ปลาหมึกโหดจริงๆกระต่ายตัวนี้โหดจริงๆกระโดดยัดปลาหมึกบ้าหรือเปล่านี่ฟิกยัดปลาหมึกมึงดูมึงดูมึงดู
เออ เอา
นี่
เออมึงพลิกไว้เลย
โอ้โหเฮีย
เอามังกรอยู่
ไม่โปรกระต่ายจริงทำไม่ได้
นาคอสมันต้อง
นคร
นาคอสลองงัดนา
ห่วงบัว
นคร
ไม่มี
คอสลองงัดนาคอสลองงัด นี่งัดมึงโดนกู
เอ้ยมึงเห็นบัวน่ะเห็น
เอาไปแล้ว กดผนิต
กูวิ่ง
แล้วกูลืมปิดแมปนี่เองนาคอสมันเลยเห็นกู
ใช่เหรอ
เหี้ยมันแอบส่องกูทุกคน
ระวังนะน้องเปาจะโดนโอเมนล็อกเลยนะ
เอ้ยโอเมนมาล่างแล้ว
ไม่สอง
ไม่หรอก
กูยังอยู่ล่างอยู่เลย
อีกล็อกสนุก
ข้างล่างมันหลุดเอ้ยโอเมนฟิกล็อกกู
เอาล็อกแล้ว เป็นไง ไม่ใช่น้องเปาที่โดนล็อกแล้วตอนเนี้ย จะเป็นมึง
นี่เดินน้องบอยกูลำฮายาเตะนี่ดูนี่
โอ้ยฟิกเอา
ไม่
นี่
ฟิกมา
รอดไอ้เหี้ย
อย่าทักอย่าทักอย่า
นี่
ไม่มีความ
ทักอย่าทัก
นี่
ซ้อนหรอกอย่า
อย่าทักอย่า
นี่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 
ทักอย่าทัก ล้ำอยู่ล้ำอยู่
นี่ไปแล้วเฮ้ย
มึงทักทำไม
โดนปิดอีก
เฮ้ย
ปลาหมึกระเบิด
อะโอคุณคิว
ไอ้เหี้ยพวกรวมยิบเอ็กคิวเนี่ยแม่งเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ย
<laughs> ดู TikTok เยอะเนี่ย
เฮ้ยอย่างงี้ป้อมก็หายไวเลยได้เรียนตีอย่างงี้เฮ้ยนาคอนงัดกู หมึกเพื่อนติดไปไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ติดคิวอะ
เอ้านาคอสแตกนะ skill หมดแล้วนะเอ้า นาคอสเขาเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยนาคอสแบบไหนเข้าแล้วไม่มี
ยูดิต
skill ออก
นาคอนแบบนี้แหละกูชอบ
ไอ้เหี้ย
นาคอนได้เข้ามาล้วงกูไม่ตายแล้วไม่เหลือ skill ออก
แม่งแหวนขวาจัดเลย
สองตีนะเพิ่มมีอยู่
ไอ้เหี้ยเสียไหมแอะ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 น่ารำคาญชิบหาย
เปิดเปิดได้ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วโดนโอเมน
หรือว่าเอาแดงก่อน
มาบนนะ
เออเกี่ยวกูรีให้มึงครับ
เออรีเลื่อนให้กูได้ไหมไม่อยากได้ skill แล้วตอนนี้
อืม เออรีรีได้ได้ได้ ไปไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เอ้า มึงก็เห็นว่าพวกกูกำลังเดิน
เอา
ๆเอ้า
ขึ้นบนไอ้เวน
เอา สามคนเจอ
เราไม่รู้ซื้อของ
เลยไม่
ซื้อของอยู่แล้วก็กดปล่อยเลย
เออดูดเลือดคีบก่อนพร้อมลั่นพร้อมลั่นไปแล้ว
สูตรใหม่สูตรใหม่ ลั่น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 
มึกมึกสัตว์มึกสัตว์
เอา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 
ตัวเดียวมึงตัวเดียว
มั่วละหนึ่งมั่วละหนึ่ง
ยุ
นี่อันนี้เรียกว่าสัตว์มั่วเฮ้ยโอ้รถถังมึงอย่าขวางหอกกูดิ นี่ นี่ว่ะ
อืม เป็นหงิดว่าทำไม
โดนยุยโดนยุยโดนยุยไปเลยน้อง
มันไปอยู่บนวะ
โดนโดนโดน
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีติ
ไอ้เหี้ยนั่นไปยืนมองหน้ายุยโอ้น้องไม่เล่นหน่อยวะ
ไม่มีติไม่มีติ
พี่
นี่ไงมีแล้วเนี่ยเข้าไปดิ
โอ้ข้างบนห้าห้าสิบหก
เข้าไปเลย
พูดเลยนะ
ไปแล้ว
ไอ้ยนาคอนลงกูทำไมอ่ะ
มาอยู่บนนะมาอยู่บน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหนาคอน
มาแล้วพระเอกพระเอกมาแล้ว ว้าวโดนยุยเสียบอื้อหือ ไส้ทะลัก
อืมหายกันละนาวเลย
เอา
เอาเจ็บนะ
พี่มอส
เรา
พี่มอสมันไม่สนใจผมเลยพี่
อืมไอ้เหี้ยแม่งหากูหมดเลย
กูลำอยู่จึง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 ไอ้เหี้ยแม่งตีมอสเลย
นี่ ยุยเสียบไส้แตกไอ้เหี้ย
แตกไม่แตก กูน็อกเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ตายไงก็แตก
ระวังโอเมนนะทางซ้าย
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันแล้ว
ล็อกว่าวล็อกว่าวล็อกว่าว
กำลังไปกำ
เอ้ยหอกโดนโอเมนด้วย
ลงลงลงทีเพิ่งไว้
โอ้ยโดนยุยเสียบดากอีกแล้วโอ้ยเหี้ย
เขาเชิญจะมานะ
อีกกลางก็ได้วะ
โอ้ย
ตายคาม้าเลย โดดไม่ทัน
ตายคาม้าเลย
อืม ละครละครละครเริ่มแล้ว
เฮ้ยกูจะยิงไม่ได้เลยมันโดนยุยเสียบ ไส้แตก
ตายได้พี่
กันไว้สักชิ้น
นาคอสหมดนาคอสหมด
อู้หูอู้หูอู้ เฮ้ยไม่ตายจริงโอ้ยไม่ติดโลเคส
โอ้บนกูบนกูบนกู
เอาบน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 
ปื้มขึ้นมา
โอเคจับแล้ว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 
ความรู้สึกกูตอนแรกมันก็นำๆอยู่นี่หว่า เฮียโอเมนบันทึกอะไรอย่างนั้นวะ
ได้อยู่
ดีให้ปื้มมันเลยคุ้มหน่อย
ผมกันบนผมกันบนผมกันบนให้ผมกันบนให้
ไงหอกกูเข้าหัวไฮยาเตะด้วย
โอ้โหมาไม่ทัน
อ่ะ
ตึงวะ
ไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยตายคากระโดดเลยเมื่อกี้
ไม่ได้บอกเลยเราเราเขาปิดหลัง
ระวังนะคอปิดนะครับ
เฮียโดนยุยเสียบไส้แตกอีกกูดูทรงแล้วออกห่างๆคลิปหน่อยแล้วกัน
ยิงคนละทางกันไว้
ละครเข้าหลังละครเข้าหลัง
เฮ้ยกูนี่กูหลบแล้วนะเนี่ย
เออ
ไฮยาจะตายไฮยาจะตาย
บอกแล้วให้หยุดให้ยาหยุด
ตาย
โอเคตายหมดไอ้บอยออกได้ไหม เหมือนจะไม่ได้
ผมไม่ทัน
เฮ้ยน้องบอยเอาอยู่
ว่าใครออก
มึงกลัวอะไรเอ้า
เอาไอ้เหี้ยล็อกคิว
เนี่ยปลาหมึกเนี่ยหน้าที่กูเอง
อืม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 อย่างนี้อะไรครับ
ไอ้บอลฟิกเฮียไอ้บอลฟิก
งี้จบดิเฮีย
อย่างนี้จบไม่ต้องก้อนแล้วจบเลยเฮ้ย
ยูมีฟิกยูมีฟิก ยูยูมีฟิกยูมีฟิก
ไม่ยาม
สิบวิผม
ไอ้มอสขอ
ดูดูดู
ติดได้
ตีหน่อยไอ้มอสขอตีหน่อยมอส
เออเออมึงเล่นดิเล่นดิเล่นดิ มึงให้มัน
เริ่มแรกเริ่มแรก
เออเออเออสลับของโปรเพลเยอร์ สองชิ้นนี่เฮียมึงรีบจบเลยนะของไอ้บอยหมดแล้วไอ้เหี้ย
การตีป้อมนะพี่ตีป้อมนะ
มันจะเสียบคลิปมันจะเสียบคลิปกูกดละตีกดละตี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 เฮียเลือดจะหมด
หนูบอกเขียวแตกแล้วเออ
มึงไม่จบด้วยบอยเสี่ยวนะไอ้สัส ดูโปรลีกเยอะด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮียวันวันดูแต่ปอซ่ามึงไงเฮีย ดูอย่างอื่นบ้าง
ไม่เหลือหวยแล้วเมื่อกี้ หมดแล้ว ไม่มีทุกคน
มึงไม่ถามไอ้จันเจ้าอะจัดทัวร์อีกไหม
เอออยากได้ตังค์แล้ว
เออมีช็อตด้วยเหี้ย
จัดทัวร์อีกไหม
โอเค
อยากได้ตังค์แล้ว จัดอีกไหม
ล้างล้างตาหน่อยเอออย่างเงี้ย
ต้องมีแก้กันบ้างหรอวะ
เออ เหมือนไอ้ เหมือนตีที่อะไรไม่รู้ร้อนเลยสัตว์
ร้อนร้อนเนี่ยอยากแก้แล้วเสียเพิ่มไหม
เสีย เสียเพิ่ม
ไปตีตีเพื่อนผมตีมิกแล้วก็ซุมคนซุ้มไก่
เดี๋ยวมีซุ้มไก่ด้วยนะ โหดจังวะ
เออซุ้มไก่ซุ้ม
เย็น มีบ้านบนมีบ้านล่างมีซุ้มไก่
ไม่มีบ้านตลาดด้วย
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ถูกอะแวน
เอาแวนไปซัดมัน
แวนมิ่งเหรอ
กระต่ายสปรินต์ด้วย
ซันเลยซันเลยอ่ะซันเลยซันเลยซันเลยหน้าหน้าเลยหน้าเลยยืนยืนยืนหน้าเลย
กระต่ายรวยเก็บสแต็กเก็บสแต็ก
ยืนเลยเออมึงยืนอย่างเงี้ยกับกูเลย ยืนเลย คุยเลยสัตว์
มึงไหวเปล่ามึงไหวพวกกูเปล่าไอ้เหี้ย
คุยเลยสัตว์ ไหวเปล่ามึงเรียกกบมึงขึ้นมา
ไอ้เหี้ย กบอัพหนึ่ง
มึงเรียกลมมึงขึ้นมา มึงเรียกลมขึ้นมา
ไอ้ไอ้กบอัพหนึ่งไอ้อัพ
กบขึ้นกบขึ้นกบขึ้นแต่อัพหนึ่ง
กบกบไปเวลสองไปเวลสองไปเวลสอง
ขึ้นแต่อัพหนึ่งกบขึ้นแต่อัพหนึ่ง
ไอ้สัตว์มึงข่วยเลยเอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วย
เนี่ยเอาคลิปเอาคลิปเอาหมดเอาหมด
ลากมันหน่อยนะอัพหนึ่งอัพหนึ่งตัวเหี้ยอะไร
สองละสองละ
มึงเวลสองไอ้เหี้ยอัพเออพลิกออก
บอลบอล บอลไปสาม
นี่ไงเอ้ยพลิกว่ะ
มดพ่อมดเขาหลังพ่อมดเขาหลังพ่อมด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 
นี่ไง
เอาเอาพมดเอาพมดอัพ
สับพ่อมดสับพ่อมด
เอาก็แวนมิงอะวัยรุ่น
นี่ไงเหี้ยแวนมิ่งเยอะแวนมิ่งนะ
ล้อลั่นอะแวนมิง ไม่กลับด้วยเก็บ
จบบนจบบนจบใหม่
มาแล้ว
น้ำเขียวก่อนเก็บน้ำเขียวก่อน
บอลบอล
เหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเหี้ย
จบแล้ว
เอ้ยอ้ำเล่นเล่นเล่นกบ
ออกออกออก
พ่อมดพ่อมด
กบอยู่ล่างไงอ้ำอ้าวสลิมมึงโดนดิ
ล่างสามล่างสามล่างสามสาม เอ้ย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 ไอ้เหี้ย
สลิมมึงโดนนะดิ
เบิบตัวกันนู่นกันนู่นกัน
ไม่ต้องสี่นาทีหรอกป้อมมึงอะ มึงมาดิ
ข่วยเลยสัตว์
ดาร์กสะบัดไปตีน
ไปไหนวะ นี่ไงสัตว์เนี่ยกูดูป่ะ
นี่ไง
แดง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 กูยิงมูลาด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 
บอลมืด
ตามนะตามนะตามนะเดินตามนะเดินตามนะ
ตีวะตีวะ
เออใส่ใส่ใส่โล่เรื่องให้อยู่เนี่ยกลัวอะไรอะ
ได้ ได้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 
ใส่ล้อเหลืองไอ้เอ้ยหลุดโซ่ล้อเหลืองหลุดไปแล้วบอย
เฮ้ยดูหน่อย ดูหน่อย ตาย โอ้ยเกือบตายพี่เอ้ย
ไอ้อามยาวเลยไหม
หยาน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 หลังดูหน่อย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 ปักได้ทีนึงได้ทีนึงดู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 
โอ้มาที่เกิด ได้ที
ลง
ไม่ขึ้นได้
ดึงไว้แล้วกัน
ไปลงไป
สวย
ตาย
โอเคจบจบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ดูของกูไอ้เหี้ยไม่มีใครกล้าล้วงกูอ่ะตอนนี้
นะเว้ย ไอ้แวนลิกกี้อะ
<laughs> กูแทงป้อมโชว์ด้วยไอ้เหี้ย
แวนลิกกี้อะ
<laughs> ไอ้เหี้ยของร้ายจัดอะ
เป็นแวนลิกกี้อะ
ไอ้เหี้ยของโคตรน้อยตีใครไม่ตายโดนเขาตีตายกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยของร้ายจัดอะ
เรา
ใครล้วงแหวนนี่ต้องคิดหน่อยนะไอ้เหี้ย
ระหว่างพาน
เออ
แวนลิกกี้
ไอ้เหี้ย ผมออกผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
โจ๊กเสียสองเหลือแค่ skill หนึ่งไม่มี ulti
อุ้ยกูคัดสามเฮียอย่างตึงอ่ะ
อะไรอยู่
อีกซี่เสียฟิกด้วยกูคัดสาม
ผมหมดนะ ผมหมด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 เออได้มี
เอาไปที
ดึงสวย
เอฟเฟก
อ้อยมาวะ
ตันให้ตันสอง
พอพอพอ
ตันสอง
ไม่เชี่ยนิดเดียว
ยังไม่เสียทีอาม
เอ้ย
อืมกูจ่าย skill หนี
ตายหมดตายหมดตายหมดตาย
ได้
ออกหมดเลย
สามตายสาม
ดีแล้วดีแล้วอ้อยไม่ได้มึงนี่มันเสียสามเลยนะเว้ยมึงแค่มึงยืนเซฟไป
โอเคโอเค
เห็นโจ๊กมันเปรี้ยวๆกูก็รอ
ตีได้ไอ้
skill อยู่แล้ว
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
กูตี
หลังๆเริ่มซุย
ไอ้เพิ่มตี
เออหลังๆเริ่มหลุดไอ้เหี้ย
ตาย
เทนเทนเทน
แรกๆหูยไอ้อามลำสอง
มุมไม่ดีมุมไม่ดีมุมไม่ดีครับมุมไม่ดี
อุ้ยเทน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 
ไอ้เหี้ยสะดุ้งโหยง
รถกลับ
โอ้โหอามกูกด
เฮ้ยโจ๊กฟิกออก
กูกดอันนี้ไม่ทัน กูกูกดซื้อล้างไม่ทันนะโอ้ไม่งั้นสวยแล้ว
เฮ้ยโจ๊กไม่ฟิกออกรอดไปตัวนึง
รถตัวไป เอาพี่ยี่ยี่สิบวิอันตีพร้อม
กันได้กันได้อยู่กันได้
จิตแล้วชิมจิตแล้วชิมจิตแล้วชิมจิตแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชื่อมจิตแล้วมั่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 ว
เอา
เคาะเคาะมีเคาะปะ
วัด
ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มี
มีไม่เป็นไร
ตี ตีเรื่อยๆก็ได้
เดินชนขอบ
ไอ้โจ๊กสเปียร์วะไอ้เหี้ยนี่ ส่งเยอะที่หาย
ระวังเทนระวังเทนเทนโดดแล้วเทนโดด
ลงกูลงกู
เอาเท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 
แล้ว
ล้าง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 
จ็กเกอร์จ็กเกอร์จ็กเกอร์
โจ๊กโจ๊กไม่มีสองนั่นแหละ
สวยสวยสวย
นี่ไงเฮียมีสองก็ไม่รอดหรอก
กูนับ skill อยู่
ตรงกลางนะป่ะมันมันไม่มีตัวกันป้อม
มันไม่มีอันติ
ไม่มีตัวกันป้อมมีแค่เทนอะ
อ่าผมมีตีผมมีตี
สวย ยีน่าสะบัดนะยีน่าสะบัดนะ ทีเดียว
กันให้กันให้ ตีลอกเลย
ถ้ามันเข้ามาเราเราทิ้ง dark เลยก็ได้นะเว้ย
ตีเจ็บ เจ็บอยู่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งอะดิมันมั่วเลยดิ
เอ อ
อ่าไอ้เหี้ยโจ๊กมั่ว
เอาอยู่เอาอยู่
เอาเอากัดมั่ว
ทรงอีกแล้ว
โมโม
เอา
เอาอยู่
โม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  กำลังไปเพื่อน
ปล่อยล้างปล่อยล้างปล่อยล้างเอาแบบปล่อยล้างเลย
เอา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 
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้เอาอยู่ไหน
เข้าฟ้าเข้าแดงเข้าแดงเข้าแดง
โอเค
ไม่ทันไม่ทัน
อืมจีบเข้าสามทางไอ้เฮียสะดุ้ง
เอาเอาจะโผล่กลางเอาจะโผล่กลาง
หุ่นไกล
คุย
ไม่
จังเลย
อะไรอะ
มงแล้ว
คุยอะไรอะกูเอาหน้ากันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยลำไม่ถึง
ได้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  ดูหน่อยได้ลำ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 
ยกกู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 มั่วยกมั่ว
ทางคลิปไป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 
จะตาย
เพื่อไอ้เหี้ยโดนแทง
กดล้างมาแล้ว
ลำเพนอยู่ลำเพนได้อยู่
ป้อมอยู่
กดล้างมาแล้ว
เฮ้ยตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
ตีละตีละตีละ
เฮ้ยตัน
ป้อมยิงไปหก
กูถอยนะอุ้ยเหี้ยเกือบโดนบั้งไฟ อื
ไอ้ยี่ผมก็เกือบโดน
ม ไอ้เหี้ย
รอดกลางนี่
ร้อนวุดวิดไอ้เหี้ย
เอาเนี่ยพี่อาม ตายคู่
ไหนคนแทงอ่ะ
ไปดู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 ไปได้
ไกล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 เหี้ย
เล่นไปนะเล่นไปนะกูเอาปั๊มบนกูเอาปั๊มบน
ป้อมตีป้อมตีป้อม โอเคโอเคออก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 
เออไกลไปไกลไป
เออ
ออกออกออก
กูเอาปั๊มบนกูเอาปั๊มบน
โอ้ยเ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 อ้ยหยิบไอเต็มไตมึงแล้วไอ้อาม
อืม
เนี่ยจะใส่สุดกูไอ้เหี้ย
คนดูดิอ้อย
บอลลำได้ปะลำได้ปะ
อันตีดิอันตีดิอันตีดิอันตี
ทำตัวหลังให้ทำตัวหลังให้
ไล่อ้อยอยู่ไล่อ้อยอยู่ไล่อ้อยอยู่
ไอ้อาร์มฝั่งนู้นไม่เล่นนะฝั่งนู้นไม่เล่นนะฝั่งนู้นไม่เล่นนะอาร์ม
ไม่มีหนไม่มีหนไม่มีหน
เทนฟิกเทนฟิกเทนฟิก
ถอยออกมา
อ่ามาให้กูเหล่ามาให้
เอาแล้วกูแรก
ไม่ตาย
กูเหล่ามาให้กูเหล่า
เที่ยเลย
รั่วเหี้ยอะไรเนี่ยโหนก็ไม่โหนไอ้เหี้ย
ตีบัฟตีบัฟ
มันโหดแล้วมันชน
ไม่บอสมันหมดแล้วแต่มันมันชนเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เออ
มันชนไม่
กูนี่แม่งล่อซื้อเก่งจริง
ตอนตอนที่มันปาดออกอ่ะ
ไอ้โง่
มันปาดออกปาดออกไปอ่ะ
ไอ้โง่จริงๆเลยไอ้เหี้ย
มันโหดละ
สรุปใครออฟวะเนี่ยไอ้เหี้ย เว้ย
เฮ้ยฮายามันเล่นอย่าง
เออ
กูยังไม่ได้เข้าไฟเลย
นี้จริงฮายามันเล่นอย่างนี้จริง เอ้ยจริงๆฮายามันเล่นอย่างนี้จริง
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
มาเล่นตัวไฟมาเล่นตัวไฟ
ฮายาฮายาโปลีเขาเล่นอย่างนี้จริงแยกเอาไปแยกนั้น
เออแสดงว่ากูก็ไปโปรลีกได้
เออ แหละ
ปล่อยล่างนะ
โอ้ยเฉยยังไม่ได้เป็นลีก
เนี่ย ไม่ ไม่มีใครใช้ฟ้ากูใช้เองนะ
เอาเลยไม่แข็งแรงนั้น
ดูดิแยกแยกกันจนรวยชิบหายเลย
เงินกูโดนจัดอะแต่แต่จวดแม่งยังเงินรวยกว่ากูอะมึงทำเหี้ยอะไรวะขายยาเหรอ
เอาขึ้นบนก็ได้นะ ผมปล่อยมัน
พอเกิน
ปล่อยล่างปล่อยล่างหน่อย
ดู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 ไป
มันใจหมดแล้วนะ เองก็สับละ
ดูดูอ้าวก็ผิดเฮียทำไม
เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
เทนสับ
ไอ้เหี้ยวันเดอร์มั่วทรง
ตัวสองตัวที่เห็น
เอ๊
จกแปะจกแปะจกแปะ
อุ้ย
ะ
อุ้ย
เทนไม่มีสับเทนไม่มีติ
อุ้ย อุ้ย เพื่อนอามกูเป็นริ้ว
เฮียหยิบใบพลิก
ดูดูป้าดู
หยิบปั๊มดิ จะไปสู้แล้ว
มันจะโหดก็
ตีสบาย
ดูจังหวะดูจังหวะด
จบจบจบรีบไปีสู้เว้ย
เออเกม
นี่ฟอร์เรนท่านเล่นทุกวันครับ
เฮ้ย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 
โอ้
ทำไมมันต้องเป็นตานี้วะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เตียนครับ
อีกแล้วเหรอ
อิลินก็ได้นะ เปิดอิลินมา
Discerning virtue from vice, directing the human spirit.
ก็คือ คุ้มสุด ถ้าเดี๋ยวสูไม่พอ
The jail heed the command, purging darkness and malevolence.
มันปอด
ถ้าเล่นคีร่าตอน เพิ่ม
อืม พูดสิไอ้เหี้ยกูรอมั่ง
นั่นเล่นลิงคีล่านั่นเล่นลิงคีล่าเราอะลิง
ลิง
ลิงคีล่า ไปพี่พี่เล่นลิงออฟ
ลิงกีฬา
เออกูลิงเอาให้
พี่ลิงออฟ เออ เฮ้ยไม่ใช่สเปลนั้นดิ
อ๋อไม่ใช่เออเนี่ย
ว่าไอ้ปื้มเล่นแวนดีกว่า
อย่าเลย
อ่ะได้ได้ได้เอาเลยไป
ใช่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  ผมว่าพี่มอสเล่นคีล่าดีกว่า
<laughs> เอ้ยผมว่า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า no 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 no
ผมว่าต้องเปาเล่นแวนดีกว่า
บันไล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  ผมเล่นไม่ใช่บันไลที่พี่เล่นกีฬานะบันไลที่ผมเล่นทีนี่
เออบันไลอะหาลั่นเลยนะเว้ย
เอ๊ะมันไม่มีใครเล่นแข่งเลยเหรอวะ ไอ้พี่อ่ะ กีฬาต้องมีแข่งดิวะ
เซตเองในเกม
เดี๋ยวแค่แม่งหัวคลิปก็แรงกูติดคีย์แล้วอะ
นี่ปะ
ลงสองลงสองลงสอง
อืม
พี่ครับพี่ครับ
เอาทำเจ็บ
เอาหรือลิงก์เสย
ว่าไหวไหม
เอาดิ
ป่าเป็นตัวอะไรวะ นาคอสเนี่ย
ไอ้ที่จืดเนี่ยคุณตีน
ไปตีนี่อยู่
สวย
สวยพี่ โอ้ย
กันได้ปะล่างอ่ะให้ล่างจะให้ยาวรับลงไป
พี่เลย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 
ได้เนี่ยหมดใจเลย
มันพี่เลยหาพี่
พยายามลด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  ได้พี่ นาคอสมา
ไป กูไม่เอานะเดินหมด skill ไม่มี
โอเคโอเคผมวนผมวนผมวน
โอ้วันนี้ผมต้องกลับมาพี่วัดผมโลมาก
เดี๋ยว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 ขอจบเดี๋ยวขอขอจบเดี๋ยวขอจบ อื้อหือสับไม่ทัน
เรามาถัง
ได้ป้อมอยู่นะ
เนี่ยมันไม่กันหรอกไอ้เหี้ยสามตัว
รอ เรากลับกลางกันด้วยเนี่ยทัน ไม่ช่วยมัน
นะ
เข้าไปแล้ว
ทัน
โลละ
เอาตีกลางกันดีกว่าพี่
ไอ้ที่มันเอาแต่ผมอ่ะ
My God
ผมต้องเป็นโซชินที่เดี๋ยวกูแทงละไม่ไหวละ
ตีไปตีไป
เออต้องก่อสองชิ้นว่ะก่อชิ้นเดียวไม่ไหว ดูครับมาเขาหน่อยเลยตอนนี้
รอดปะ
รอรอรอ เฮ้ยพี่อาร์มขอโทษ
มันไม่กิ้ง
ผมต้องต้องยอมเสียฟ้าว่ะ
มันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิก
แฟนแคมเนี่ย
ยอมเสียฟ้า
นอนเถียวก็แตกก็ปล่อยไปเลย เล่นเกมมันดีกว่า
จะงกอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนแบ่งๆกันบ้าง
นาคอสไปทำบนแน่เลย รอตีดาร์ก
ทำขึ้นขอสโล
ตาคอสไปจานใส่หมด
ขอสโล ขอสโลเสร็จขอถอนต่อ บ๊ายบายตาย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมีสกิลหนี
ครับ โอ้โหเนี่ยถอยครับ
โอ้ยไม่ถึงไม่บอสผมไกลเกิน
อุ้ย
ถอยถอยเลย
โอ้โห
ถอยได้นะถอยได้นะถอยนะพี่อาร์มพี่อาร์มเนียนอยู่พี่อาร์มเนียนอยู่พี่อาร์มเนียนอยู่
เจ้าตัว เจ้าตัว
ถอยเอาคุ้มถอยเอาคุ้มถอยเอาคุ้ม สวยสวย
เออเมื่อกี้นี่ที่ว่าถึงขอบพอดี บอยเที่ยวออกไป
ผมเอี้ยวออกไป ผมนึกว่าอยู่ในระยะพี่แล้วผมผมไม่รู้ระยะไม่อ้าวมัวเนี่ยมันซ้อนนะมันซ้อนต่อนะมันซ้อนต่อนะให้ทำ
อะไร
หลังไม่ตายสวย
จาม
เชียบ
จัดการมันพี่
วับ
เออ
ปั๊บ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 
ไม่มั่ว
สวย
ฮ่าฮ่าไม่
วับ
มั่วเลยมั่ว
ได้เล่นไอ้เหี้ย
เล่นได้ปืนเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ให้กูเงียบอยู่เนี่ยเดี๋ยว
สวย
ตาย
มันรู้ไอ้เหี้ย
พยายาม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 วิ่งตรงนี้หน่อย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 ดูเบาหน่อยดูเบาหน่อย
สิบกิ้งอะ ไหนจังวะ
ปล่อยล่างกันนะปล่อยล่างกันนะ
เออได้ได้ได้เรามีรัวละ
เท่าไหร่กันเชียววะไอ้เหี้ย
Thank you
สวย
มึงแค่ตะกี้ไปเวรเลย
นี่ยังแค่คลิปแข่งคลิป
อะไรโธ่
คลิปไม่เข้าสักที
พี่เนี่ย
ยากพี่บนบอลนะ
มุดเก่งสุดๆไอ้น้อง
ได้บนได้บน
นะครับผม
ฟาร์มคีบเอาเลือดฟาร์มคีบฟาร์มคีบเอาเลือดอยู่ฟาร์มคีบเอาเลือดอยู่
ขอโทษ
เอาผมตามไม่ทันนะพี่
อร่อยกว่านาคอสเด็กตัวนี้อุ้ยเหี้ยอุ้ยแรงอะไรขนาดนั้นนะ
เอาเอา
ดับแดงพี่มันทำได้ดับแดงได้
ตัวอะไรพี่
ไอ้เหี้ยแปดพันสองใบจาน
การ
อ้าวดาบแดงเอ้ยแดงอยู่แล้ว
ทำได้
ยิงตัวพี่ก็โคตรบาง
เล่นต่อกระจกนะ
ถามว่าออกก็เกิดไหมไม่ออกกูออกดับแดงแค่นั้นแหละ
เออเรื่องไม่หก
ไม่ว่าจะเกิดนะ
ให้มันรู้
ได้นะคอร์สหนึ่งที
พี่พี่พี่
กูเอาเองนาคอส
เอาโคนนะ
อ่าไอ้เหี้ย
ไปตายดิ
เออตาย อ่าสวยไม่ตาย นะคอร์สถ้ากูไม่จ่ายหรอกกูมุดกูมุดแล้วกูมุดอีก
บรา
อืมเล่นป่าแล้ว
ขอโทษทีนะ
เล่นป่าแล้วน่าเบื่อไอ้เหี้ยไม่ได้
ตอน โลกตอนนี้กูรู้
ไม่ค่อยได้เอ็ม